พี่มีคู่ชิปหรือยัง เฮ้ย หนูว่าดูช่อง ไม่ใช่ดูช่อง ดูไม่ใช่ หนูเห็นแฟนคลับก็ชอบชิปกันเองเหมือนกันนะ แบบว่า แบบหนูเห็นในแอป X ใช่ไหม เราแบบ แฟนคลับเราก็จะมีแบบว่าเป็นกลุ่มๆกันหลายๆกลุ่มใช่ไหม หนูเห็นพี่ก็กุ๊กกิ๊กกันเองแบบว่าเฮ้ย มีชิปกันเองด้วยอ่ะทำไมไม่แบ่งปันหนูบ้างหนูก็อยากหนูก็อยากฮอปบ้าง หนูก็อยากฮอปบ้าง ถ้าพี่ชิปกันเองพี่เล่าให้หนูฟังด้วย พี่เห็นมันเป็นแฟนกัน <laughs> นี่มันสาววายนี่ <laughs> เคยมีเมมชิปพี่กับพี่อะจริงเหรอเขาชิปพี่กับใคร พี่ชิปกับใครอะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องบอกชื่อหนูนะ ไม่ต้องบอกชื่อแล้วหนูไปสืบเอง แต่หนูไปสืบเอง หยุด <laughs> หมายถึงใครนะ เยอะแยะเลยอ่ะ หนูเห็นเขาชิปกัน หนูเห็นเขาชิปกัน จริงๆหนูแอบชิปพี่กับ อ่า <laughs> ไม่พูดดีกว่า ฮ่าฮ่า ผมฮอป อยากมีคู่ชิปบ้างเหรอ ไม่หนูอยาก หนูอยากรู้คู่ชิปแฟนคลับแบบแฟนคลับ แฟนคลับก็มีชิปกันเองอ่ะ ก็อยากรู้บ้าง รบกวน member ห้ามชิปแฟนคลับค่ะ ไปถามเองได้หนูจะไปสืบเอง แต่หนูว่าหนูเดาได้นะ หนูเห็น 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 หนูเห็นมีช่วงหนึ่งที่ที่พี่ๆแบบว่า แบบวีดพี่ เอ อาร์ แล้วด้วย พี่ เอ อาร์ หนูสวยใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า <laughs> ผมชิปไม่ได้เขารักสามเศร้า เออ ทุกคนมาเล่าให้หนูฟังบ้างว่าแฟนคลับมีคู่ไหนบ้าง หนูจะได้แบบเฮ้ย เฮ้ย เวลามาก็จะเฮ้ยยังไง แมมเตือนไปว่าสตาร์เขามีแฟนหมดแล้ว แต่ว่าหนูก็ว่าพี่พี่พี่สตาร์หนู สวย จริงเรื่องจริง